The Glory อี พี ที่สามและที่สี่ ป้าแม่บ้านได้มาขอร้องให้นางเอกช่วยเธอ ในการที่ให้นางเอกของเราช่วยฆ่าสามีของเธอ และเธอเองนั้นก็จะช่วยนางเอกสืบเรื่องราวต่างๆ แต่นางเอกก็ยังไม่ปักใจเชื่อคำพูดของป้าแม่บ้าน เธอเลยไปตามสืบแล้วผลปรากฏว่าป้าแม่บ้านและลูกสาวโดนสามีทำร้ายจริง นางเอกก็เลยตัดสินใจยื่นมือเข้าไปช่วยในครั้งนี้ ทำให้ป้าและนางเอกได้เป็นคู่หูกัน เพราะว่าป้ามีจุดประสงค์เพื่อที่กำจัดสามีของเธอ และนางเอกก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะกำจัดเพื่อนที่ทำร้ายเธอ นางเอกเลยบอกให้ป้าสืบเรื่องราวเพื่อนทั้งหมดที่ทำร้ายเธอ และก็มารายงานกับเธอ ส่วนลูกสาวของป้านั้นนางเอกยินดีที่จะสอนพิเศษให้ และนางเอกยังมีแผนการที่จะส่งลูกสาวของป้าไปเรียนต่อต่างประเทศ ส่วนทางด้านคุณป้านั้นก็ตามสืบเรื่องราวของเพื่อนแต่ละคนให้กับนางเอก ในเวลาที่ป้าจะรายงานผลป้าก็จะเอา memory และกล้องใส่ไว้ในรถ นางเอกก็จะขึ้นมาดูภาพในกล้องนั้น เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการผิดสังเกต ส่วนทางด้านพักยอนจิน วันนี้เธอก็ได้รับรู้ว่าลูกสาวของเธอเป็นตาบอดสี และโรคตาบอดสีนี้เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรม มาจากจอนแจจุนชูรักของเธอนั่นเอง และเธอเองนั้นก็ได้กำชับลูกสาวของเธอว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อเด็ดขาด ทางด้านนางเอกก็ได้รับทราบข้อมูลนี้เช่นเดียวกัน เพราะคุณป้านั้นแอบตามสืบเรื่องราวของพักยอนจินมาให้กับเธอ และยังมีรูปที่พักยอนจินพาลูกสาวของเธอไปที่คลินิกเพื่อที่จะตรวจสายตา และครั้งนี้มันก็ทำให้นางเอกคิดถึงเรื่องราวในอดีต ที่จอนแจจุนได้ต่อยเพื่อนร่วมชั้นเรียน ข้อหาล้อเลียนเขาว่าเป็นเด็กตาบอดสี ซึ่งตอนนี้มันก็ทำให้นางเอกรู้ชัดขึ้นแล้วว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ลูกของฮาโดยอง สามีของพักยอนจินจริงๆ แต่ถ้าว่าเป็นลูกของพักยอนจินกับจอนแจจุนต่างหาก ในเวลาต่อมานางเอกของเราก็ได้ดำเนินแผนการโดยที่เธอไปสมาคมหมากล้อม เพราะเธอรู้มาว่าฮาโดยองชอบเล่นหมากล้อมเป็นที่สุด ก็เพื่อที่จะทำให้ฮาโดยองหรือสามีของพักยอนจินเนี่ยสนใจในตัวเธอ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยละสิคะ ฮาโดยองได้สนใจนางเอกของเราเสียแล้ว ในวันนี้นางเอกได้มาสอนหนังสือลูกป้าแม่บ้านที่บนรถไฟ แต่เผอิญว่านางเอกได้เจอกับพระเอกเสียก่อน แล้ววันนี้ก็ทำให้พระเอกดีใจแบบสุดๆที่ได้เจอนางเอกที่นี่ พระเอกจะลืมได้ยังไงล่ะคะ เพราะว่าเขาตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ และวันนี้เขายังบอกกับนางเอกว่าเขาเป็นคุณหมอเต็มตัวแล้ว แถมยังให้นามบัตรกับนางเอกไว้อีก เผื่อนางเอกจะคิดถึงเขาเพราะว่าพระเอกนั้นจำคำพูดของนางเอกได้ว่านางเอกนั้นไม่ต้องการเจ้าชาย แต่นางเอกเองนั้นต้องการคนที่จะเป็นเพชฌฆาตที่คอยไล่ลำดาบให้เธอนั่นเอง ในเวลาต่อมานางเอกนั้นได้มาบอกกับคุณป้าว่า เธอเองนั้นต้องการที่จะเข้าโรงเรียนที่ลูกสาวของพักยอนจินเรียนอยู่ ซึ่งเธอเองนั้นก็ให้ป้าแม่บ้านไปตามสืบเรื่องราวของผอ.โรงเรียนนี้ และในไม่ช้าค่ะ นางเอกก็ได้รู้ว่าผอ.โรงเรียนนี้เป็นเพศที่สาม เพราะภาพที่คุณป้าถ่ายมาได้นั้น เป็นคำพูดของคนขับรถที่พูดกับผอ.ว่าที่รักมานั่งข้างหน้าสิ และนั่นมันก็เป็นช่องทางที่จะทำให้นางเอกได้เข้าไปเป็นครูประจำชั้นของลูกสาวพักยอนจิน จากนั้นนางเอกก็มาที่บ้านชายคนหนึ่ง นั่นก็คืออดีตครูประจำชั้นของเธอ ซึ่งตอนนี้คุณครูประจำชั้นของเธอก็ได้ปลดเกษียณไปแล้ว และรุ่นพี่ที่เธอตีสนิทด้วยก็ดันเป็นลูกชายของครูประจำชั้นคนนี้ซะอีก เธอเองก็ไม่ลืมที่จะเอาดอกลิลลี่มาให้กับครูประจำชั้น เพราะเธอรู้มาว่าคุณครูประจำชั้นแพ้เกสรดอกไม้อย่างรุนแรง ในตอนนั้นเองลูกชายของคุณครูประจำชั้นก็มาพอดี นางเอกก็เลยเปิดฉากซัดว่าจำไม่ได้แล้วเหรอที่คุณครูทำเรื่องเลวร้ายไว้กับฉัน จะลืมมันง่ายๆเหรอ ซึ่งตอนนี้ลูกชายของคุณครูเองก็กำลังจะสอบ เป็นผู้ตรวจสอบโรงเรียน มันก็คงไม่ง่ายอย่างนั้นมั้ง ทำให้คุณครูประจำชั้นจำขึ้นมาได้ทันทีว่าเธอคือใคร ทางด้านนางเอกกับซอนมยองโอ ตอนนี้ทั้งคู่นั้นก็ตกลงที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยที่นางเอกบอกกับซอนมยองโอว่าเขาจะได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้อย่างมาก นั่นก็คือในสมัยอดีตเพื่อนร่วมรุ่นที่เป็นผู้หญิงไม่ได้ตกตึกตายแต่เป็นการฆาตกรรม เขาเองก็ปฏิเสธขึ้นมาทันทีว่าเขาไม่ได้ฆ่าเด็กผู้หญิงคนนี้ นางเอกก็เลยบอกว่าเธอรู้ว่าเป็นหนึ่งในสี่คนที่ทำร้ายเธอ ให้ซอนมยองโอไปขู่เอาเงินมาซะ นางเอกก็เลยให้ซอนมยองโอไปเอาผมของจอนแจจุนมาให้กับเธอ เพื่อที่เธอนั้นจะไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ว่าฮาแยจุนลูกสาวของพักยอนจิน เป็นลูกของจอนแจจุนจริงๆหรือเปล่า ทางด้านอีซาร่าก็เล่นยาแล้วก็นอนอยู่กับผู้ชาย วันนี้แม่ของอีซาร่าเธอต้องมาปลุกลูกสาวของเธอเพื่อที่จะไปนิทรรศการการแสดงผลงานของอีซาร่าเอง แต่ซึ่งดูแล้วแม่ของอีซาร่าก็ไม่ได้ห้ามอะไรเธอ เพราะว่าอีซาร่าเองหารายได้ให้กับครอบครัว แม่อีซาร่าเลยไม่ต่อว่าอะไรเธอ ในงานนิทรรศการของอีซาร่าก็มีเพื่อนๆมาแสดงความยินดี ขาดไปแค่คนเดียวนั่นก็คือซอนมยองโอ จากนั้นทั้งสี่คนก็ได้ไปที่โรงยิมของโรงเรียน แต่ถ้าว่าจู่ๆนั้นนางเอกก็เดินเข้ามาทำให้สี่คนสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแต่ในเวลาไม่นานพวกเขาก็ได้รู้ว่านี่คือดงอึนเด็กผู้หญิงที่พวกเขาชอบแกล้งนั่นเอง ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ทั้งสี่คนถึงกับประหลาดใจขึ้นมาเลยว่าทำไมดงอึนยังอยู่อีกนะ นางเอกเลยพูดกับสี่คนว่าเธอจะมาเป็นคุณครูประจำชั้นของโรงเรียนนี้ และเธอเองจะเริ่มแก้แค้นทีละคน ย้อนเวลากลับไปนางเอกนั้นได้ไปพูดคุยกับผอ.ของโรงเรียนนี้โดยการใช้จุดอ่อนของผอ.ที่เป็นชายรักชาย ซึ่งผอ.คนนี้ก็อยากจะแบ่งทรัพย์สมบัติที่มีให้กับผู้ชายคนนี้ นางเอกก็เลยขู่ว่าเธอเองจะบอกกับลูกชายของผอ.
ซึ่งมันก็ได้ผลทีเดียวละค่ะทำให้เธอได้เข้าโรงเรียนนี้ และเธอก็ได้เข้ามาเป็นครูประจำชั้นของฮาเยซุน ลูกสาวของพักยอนจิน ในเวลาต่อมายอนจินก็ได้รับศิษย์เก่าโรงเรียนดีเด่น และในจังหวะนั้นเองค่ะ นางเอกก็ได้ตบมือ นางเอกได้เชียร์เพื่อนรักของเธอว่าให้พักยอนจินนั้นสู้ๆนะ ที่สำคัญเองเลยนางเอกก็ได้พูดกับทุกคนว่ามันถึงเวลาที่เธอจะได้ล้างแค้นแล้ว และก็จะทำให้ทุกๆวันของพักยอนจินเพื่อนที่แสนดีของเธอ ตื่นเต้นและน่ากลัว เพราะว่าเธอเองนั้นได้เป็นครูประจำชั้นของฮาเยซุน ลูกสาวของพักยอนจินแล้ว พระเอกของเราวันนี้ก็เป็นวันครบรอบวันตายของคุณพ่อของเขาที่เป็นหมอ โดยที่พ่อของเขาถูกฆ่าโดยคนไข้ แต่ถ้าว่าเขาเองก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าคนไข้ที่เป็นฆาตกรฆ่าพ่อของเขา สาเหตุจูงใจนี้ทำไปเพื่ออะไรกันแน่ทางด้านซอนมยองโอเองก็ได้เก็บรวบรวมหลักฐานที่ซาร่าเล่นยา เพื่อที่จะเอาให้กับนางเอก เพราะว่าทั้งคู่ได้ทำข้อตกลงช่วยเหลือกันไว้ โดยที่นางเอกจะทำให้ทุกอย่างของจอนแจจุนเป็นของซอนมยองโอนั่นเอง จากนั้นก็ได้ตัดมาตอนที่นางเอกได้ทะเลาะกับอดีตคุณครูประจำชั้นของเธอ โดยที่มีลูกชายของคุณครูประจำชั้นหรือรุ่นพี่ของนางเอกยืนอยู่ด้วย ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้มันเกิดอะไรขึ้น เธอเลยบอกความจริงทั้งหมดที่เธอโดนทำร้ายจากพ่อของเขา และการกระทำนี้ก็ถูกเพิกเฉย ซึ่งเธอเองนั้นก็ได้ขู่กับรุ่นพี่ของเธอว่า เธอเองจะนำเรื่องนี้ไปเขียนกระทู้ในอินเทอร์เน็ต และนั่นมันก็จะส่งผลกระทบเกี่ยวกับตำแหน่งของรุ่นพี่ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้รุ่นพี่ของเธอไม่พอใจในพ่อของตัวเองและลากพ่อเข้าบ้าน ทางด้านรุ่นพี่เองก็ได้วางแผนการที่จะฆ่าพ่อ ถ้านางเอกได้เขียนกระทู้ในสปท และนั่นมันก็จะทำให้รุ่นพี่คนนี้ชวดตำแหน่งผู้ตรวจสอบโรงเรียน ทางด้านพักยอนจินเองเมื่อรู้ข่าวเกี่ยวกับครูประจำชั้นของเธอได้เสียชีวิตลง เธอก็อยู่ไม่เป็นสุขแล้วสิคะ มาหานางเอก กลัวว่านางเอกจะทำอะไรลูกของเธอหรือเปล่า และเธอก็รู้มาว่าคุณครูประจำชั้นแพ้เกสรดอกลิลลี่อย่างหนัก ซึ่งสาเหตุการตายของคุณครูประจำชั้นนั่นก็คือ อาการแพ้เกสรดอกไม้อย่างรุนแรง ซึ่งรุ่นพี่นั้นก็รู้ว่าพ่อของตัวเองแพ้เกสรดอกไม้ เขาก็เลยจัดการพาพ่อเข้าไปในห้องเพื่อที่จะไม่ให้เรื่องนี้รั่วไหลออกไป ทำให้ตัวเขาเองต้องพลาดการเป็นผู้ตรวจสอบ ฮยอนจินได้ถามนางเอกว่านี่คือแผนการของเธอใช่ไหม นางเอกได้ตอบกลับไปว่าทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นมาจากเธอ พักยอนจินไม่ใช่ฉัน ในวันนี้นางเอกนั้นก็ได้มานัดเจอกับซอนมยองโอ เพื่อที่จะให้ข้อมูลเล็กน้อยว่าผู้หญิงคนนั้นถูกพักยอนจินเป็นคนฆ่า และศพนั้นก็ยังอยู่ในห้องเย็นของโรงพยาบาล ยังไม่ได้มีใครมารับศพเธอและเอาไปเผา ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ซอนมยองโอถึงกับดีใจ เพราะเขาเองจะทำเงินก้อนใหญ่ในการขู่เรื่องราวนี้กับพักยอนจิน ทางด้านฮาโดยองสามีของพักยอนจิน วันนี้และทุกๆวันเขาก็ได้มาที่ชมรมหมากล้อมเพื่อที่จะดักเจอนางเอก เพราะด้วยหน้าตาสะสวยและอีกอย่างหนึ่งเธอชอบเล่นหมากล้อม มันทำให้มีเสน่ห์ดึงดูดฮาโดยองยังไงก็ไม่รู้ และในวันนี้เองค่ะ เขาก็ได้เจอนางเอก และก็ขอดวลนางเอกในการเล่นหมากล้อมครั้งนี้ นางเอกของเราก็ไม่ปฏิเสธสิคะ เริ่มเล่นหมากล้อมกับฮาโดยองทันที และเกมนี้นางเอกก็ชนะ ส่วนฮาโดยองก็ต้องเป็นคนเสียเงินให้กับนางเอกไป แต่ถ้าว่าตอนนั้นนางเอกกำลังจะลุกขึ้น ฮาโดยองได้บอกว่าให้เล่นกับเขาอีกสักตาจะได้ไหม และ อี พี ที่สามกับที่สี่ก็ได้จบลง